5 ตำแหน่งต้องห้ามไม่ควรวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตำแหน่งการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในแง่ของความเชื่อ เพราะนอกจากเทคนิคกลวิธีในการทำการค้าขายแล้ว เรื่องหลักฮวงจุ้ยก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กัน ดังนั้นจะวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้จุดไหนก็ควรศึกษาให้ดี ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้การทำมาค้าขายเจริญก้าวหน้ามากขึ้นไปอีก มาดูกันว่า 5 ตำแหน่งต้องห้ามมีอะไรบ้าง 1. ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิงผนังห้องน้ำ ตามหลักเบญจห้าหรือธาตุทั้ง 5 สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนความหมายของธาตุไฟ ส่วนห้องน้ำ ห้องส้วม คือธาตุน้ำ ธรรมชาติธาตุน้ำจะดับไฟ ถือเป็นธาตุที่กระทบหรือพิฆาตกัน 2. ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือขอบประตู เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ในจุดที่ไม่มั่งคั่ง กระแสที่วิ่งลอดไปมาก่อให้เกิดความวุ่นวายนั่นเอง 3. เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามมีคานทับ เพราะคานจะกดทับองค์ทำให้พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกกดเอาไว้ ไม่สามารถช่วยได้อย่างเต็มที่ 4. เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามเป็นห้องน้ำหรือเตียงนอน ถือว่าไม่แสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 5. ห้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางพิงเสาที่ลอย เสาที่ลอยแสดงถึงความไม่มั่นคง การเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวางไว้ในสิ่งที่ไม่มั่นคง ย่อมส่งผลเสียมากกว่าผลดีเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หากใครที่วางผิดตำแหน่งอยู่ ก็ลองเปลี่ยนไปในทิศทางที่ถูกต้อง หรือหากใครที่กำลังมองหาตำแหน่งที่จะวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำแนะนำนี้จะช่วยในการตัดสินใจหาตำแหน่งให้ได้ แต่อย่างไรก็ดี สิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล การทำมาหากิน และทำแต่สิ่งดีๆ และสิ่งมงคลควบคู่กันไปด้วย ก็สามารถช่วยให้เจริญก้าวหน้าได้ค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ